ปกติก็ไม่ค่อยชอบกินกาแฟนะครับ
ครับ
ไม่ชอบเพราะว่ากินแล้วมันจะใจสั่น
กาแฟทั่วไป
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้เขาบอกว่ามันไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าหญ้าหวาน
ครับ
ใช้แต่น้ำตาล
ครับ
อันนี้กินไปรู้สึกว่ามันจะไม่ใจสั่นนะครับ
ครับ
มันจะแบบถ้าเรากินกาแฟทั่วไปมันจะใจสั่นวิววิวอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับคอแห้งบ้างอะไรอย่างนี้ แต่กินตัวนี้รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าครับ
ครับ
ผมมีปัญหาสุขภาพครับก็คือหนึ่งเลยนะครับ จะมีอาการปวดหัววิงเวียนหน้ามืดบ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาฉี่นะครับ ฉี่มันจะเป็นแบบออกเหนียวเหนียวเหลืองๆเลย มันจะฉี่แล้วมันมีมดมดขึ้นมา เป็นน่าจะเป็นเบาหวานแต่ไม่กล้าไปตรวจตอนนั้นนะฮะพอได้มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Balans Koffie แล้วก็Doppio นะครับสองตัวนี้หลังจากอาการแบบที่ฉี่มันจะเป็นสีเหลืองๆเหนียวๆเนี่ย มันจะตอนนี้มันจะเป็นแบบฉี่พุ่งแล้วครับ ฉี่พุ่ง แล้วก็สีมันจะเป็นใสๆแล้ว แล้วก็อาการวิงเวียนปวดหัวอยู่บ่อยๆแบบหน้ามืดตามัวก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ากินแล้วก็น้องชายนะครับ น้องชายรู้สึกว่าโอเคขึ้นครับ